สวัสดีค่ะ พามาชมบ้านพักดาหลา4นะคะ บ้านพักที่ดาหลาซิกเนเจอร์สิรินธรนะคะ เป็นบ้านพักสำหรับ3ท่านค่ะ อยู่จุดที่สูงที่สุดนะคะของที่พักดาหลานะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เรามองจาก ทางบันไดขึ้นบ้านพักนะคะ หน้าที่พักจะมีลานระเบียงนะคะสำหรับนั่งทำกิจกรรมนะคะ สังสรรค์ ปิ้งย่างได้นะคะ จุดนี้นะคะ มีชิงช้าอยู่หน้าบ้านนะคะ มองลงไปก็จะเห็นวิวน้ำแบบนี้นะคะ ลานกว้างค่ะ ทำกิจกรรมได้สบายๆเลยนะคะ เราขึ้นไปดูบนบ้านกันค่ะ ที่หน้าบ้านนะคะจะมีลานระเบียงนะคะสำหรับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ชมวิวน้ำนะคะ ภายในห้องดาหลา4นะคะ จะมีเตียงอยู่2เตียงนะคะ เป็นเตียงใหญ่ขนาด6ฟุต1เตียงนะคะ แล้วก็เตียงเล็กขนาด3ฟุตนะคะ1เตียงนะคะ ภายในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เป็น ทีวีนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ กาน้ำร้อนนะคะ มีตู้เย็นนะคะ ให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในห้องนะคะ ที่ห้องดาหลา4ถ้าเรามองจากในห้องออกไปนะคะ ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ เจอวิวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีวิวสวยค่ะ ห้องพักสะอาดนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจหรือมองหาที่พักติดริมน้ำนะคะ ใกล้เขื่อนสิรินธรนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้ในเพจดาหลาซิกเนเจอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ